นะคะ เราเราซื้อมาเนี่ย เราต้องไปล้างน้ำสักสามสี่น้ำนะคะ เพราะมันมีฝุ่น เราไม่ทราบว่าเขาเคลือบน้ำยาอะไรคลุกน้ำยาอะไรมาหรือเปล่า แล้วก็เกยไว้หมาดๆแล้วก็มาคั่ว คั่วเนี่ยก็ประมาณสัก ยี่สิบนาทีสังเกตนะคะ มันจะมีกลิ่นหอม แล้วมันไม่ติดไม่ติดทัพพีนะคะ เนี่ยถ้าเผื่อมันยัง ชื้นอยู่ มันก็จะติดทัพพี เนี่ยค่ะ ไม่ติดทัพพี แล้วเราเสร็จแล้วเราจะเอาไปตำ ไปป่นไว้ หรือเก็บไว้เป็นเม็ดๆไว้ ผสมเวลา เวลาทำขนมทำสลัดทำอาหารเนี่ยก็ผสมลงไปนะคะยำเยิมเนี่ย เพิ่มธาตุเพิ่มธาตุธาตุเหล็กและแคลเซียมค่ะ หรือเราจะเอาไปป่น เราไปซื้อที่เขาป่นนะเขาอาจจะไม่ล้างน้ำก็ได้นะคะ ป้าน้องจะไม่ซื้อกินเลยค่ะ เนี่ยเราก็ค่อยๆคั่วนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย เดี๋ยวก็ จะไปทำขนมแล้วโรยหน้า หรือกินสลัด ยำอะไรเงี้ยนะคะ แรกก็ใช้ ใช้ไฟปานกลางนะคะ แล้วพอข้างหลังก็ใช้ไฟอ่อนๆ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนนะคะ ป้าน้องไม่ค่อยซื้อที่เขาทำกินนะคะ เพราะไม่แน่ใจ เราทำเองเนี่ยแน่ใจ เราล้างสามสี่น้ำล้างออกมาใหม่ๆเนี่ย น้ำเนี่ยจะจะมีฝุ่นออกมา ดำๆขุ่นๆค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ปล่อยไว้ให้เย็น ปล่อยไว้ให้เย็นแล้วก็ เอ่อ จะเอาไปบดก็ได้ เก็บไว้นะคะ หรือจะเก็บเป็นเม็ดๆไว้แต่งอาหารหรือขนมก็ได้ค่ะ ขอ สนใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณจากใจ
เห็นไหมคะเราคั่วเสร็จแล้วเราก็จะเก็บไว้ในสองรูปแบบ คือ ไม่นำไปตำหรือป่น อันนี้ไว้โรยอาหาร แต่มันจะย่อยยากหน่อยนะคะ สังเกตไหมคะ เรากินยังไงมันก็จะออกมาอย่างนั้น แล้วก็ สารอาหารมันก็ไม่ได้เท่า เท่าที่ควรนะคะ แต่ถ้าเผื่อเรานำไปป่นเนี่ย มันก็จะ ย่อยง่าย แล้วก็ได้สารอาหาร เต็มที่อะค่ะ สังเกตไหมคะ ปั่นนานก็ไม่ได้นะคะ มันจะมีน้ำมันอยู่นะคะ งา มันจะจับกันเป็นก้อน เห็นไหมคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อที่เขาทำหรอกค่ะ เราทำเองก็ได้ค่ะ ปลอดภัยด้วย แล้ว เอ่อ อย่างที่ปั่นเนี่ยนะคะ ที่ป่นเนี่ย อย่าเก็บไว้ข้างนอกนานนะคะ มันจะขึ้นรา ต้องรีบกินให้หมด หรือไม่ก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ มันจะได้อยู่ได้ได้นาน